สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะจากสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับได้รับการร้องขอประสานนะครับจาก ท่านประธานชูชาติชุมชน 905 สัมพันธ์นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับท่านประธานนะครับก็อยากจะให้ท่านประธานนะครับพูดถึงเรื่องกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ทำไมถึงมาที่นี่ครับเชิญครับท่าน
ครับก็ ในทุกวันสำคัญประจำปีของเรานะครับโดยเฉพาะซึ่งเป็นวันที่5ที่เป็นวันพ่อเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกๆปีคือตัดผมฟรีแล้วพร้อมทั้งนำสินค้าธงฟ้าจำหน่ายให้กับพวกชุมชนของเรานะครับก็ในการตัดผมฟรีทุกครั้งที่นั่นมาเรา ทำเรื่องไปประสานกับทีมงานอาจารย์ใหญ่หรือสมาคมไทยบาร์เบอร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่เคยมีครั้งใดที่ท่านจะบอกปัดเรา มีแต่อย่างเดียวว่ายินดีทุกครั้งและที่สำคัญที่สุดคือท่านไม่เคยคิดเงินคิดทองอะไรกับเราเลยสักครั้งเดียวนะครับบริการฟรีตลอดครับ พวกเราในนามของ กรรมการชุมชนทุกท่านขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้ง
ครับ
ครับ
ทีมงานตัดผมทุกท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็วันนี้ ทำไมถึงมายืนอยู่ที่นี่ครับเนี่ย
ก็เนื่องจากว่าเรามี ผู้สูงอายุด้วยและผู้ป่วยด้วยกับอีกคนนึงก็คือเป็นน้อง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ก็ ถึงไหนแล้ว
พี่น้อง
พี่น้องเราก็คือในนี้นะครับก็คือ
ที่อยู่ในชุมชน
น้องของเราคนหนึ่งคือประสบ อุบัติเหตุ
ครับ
ขาหัก ต้องใส่เหล็กกับข้าง
ครับ
ในชุมชนอีกสองหลังก็คือผู้ป่วย
เป็นอัมพฤกษ์
เป็นอัมพฤกษ์ 1 คนแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นผู้สูงอายุ
แล้วก็สูงอายุ
ครับ
นะครับ ก็ ทีมงานอาจารย์ใหญ่ท่านก็ส่งทีมงานช่างที่มี หลักฝีมือไปดำเนินการตัดผมให้ถึงบ้านนะครับก็ไม่ทราบว่า ตัดถูกใจไหมได้ผลเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ยังแต่ว่าครั้งที่ผ่านมา
โอ้
ทีมงานอาจารย์ใหญ่ ได้ มาช่วยทุกวันสำคัญที่เหมือนท่านประธานพูดนะคะก็มีรู้สึกว่าทุกท่านพอใจมากๆค่ะ รู้สึกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอาจารย์ใหญ่จะ บริการถ้าอย่างดิฉันเป็นขาหักอย่างเงี้ยและผู้ป่วยอัมพาตหรือเดินไม่ได้ผู้สูงอายุถ้าทีมงานท่านอาจารย์ใหญ่ก็จะไปช่วยตัดให้ทุกบ้านเลยค่ะก็ประทับใจมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับแล้ววันนี้เห็นมี การตัดผมช่วยน้ำท่วมด้วยใช่ไหมครับท่านประธานเชิญครับ
ใช่ครับอ๋อครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือวันนี้ทางทีมงานอาจารย์ใหญ่เป็นตัวแทนของ สมาคมไทยบาร์เบอร์เพื่อ รวบรวมสิ่งของและปัจจัยนำไป มอบให้กับพี่น้องชาวใต้ของเรานะครับซึ่งประสบปัญหา น้ำท่วมขังอยู่ณขณะนี้นะครับก็ขอ ฝากพวกเราทุกท่าน ถ้า มี
ที่ธนาคาร
จิตเม
บัญชี
ตตายังไงก็ขอเชิญไปได้ที่ ตรงอาคารอเนกของเรานะครับเราจะมีขันสีทองไว้เพื่อรับเป็น เงินหรือถ้าเราเป็นสิ่งของก็สามารถไปดำเนินการได้ที่อาคารอเนกประสงค์ของชุมชนได้เลยครับ
ครับ
เลขที่บัญชี
ครับเลขที่บัญชีของสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับท่านใดที่สะดวกอยากจะ
ครับ
บริจาคนะครับออนไลน์ก็เชิญครับ
ครับธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขที่ 191-2444119 ครับย้ำครับ 191-2444119 นะครับ
เดี๋ยวทางสมาคมจะดำเนินการส่งต่อความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาคแล้วก็สิ่งของนะครับพวกข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพเวชภัณฑ์แล้วก็สิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพนะครับส่งต่อไปถึงพี่น้องชาวใต้แบบด่วนๆเลยนะครับ
ครับผม
ครับก็ให้คุณ นายทะเบียนนะครับปิด คลิปด้วยครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานชุมชนนะครับพี่ชูชาตินะครับแล้วก็ชุมชน 950,000 นะครับที่ให้โอกาสพวกเราครับมาร่วมรับใช้นะครับมาทำ กิจกรรมจิตสาธารณะนะครับจิตอาสาให้พวกเราทุกคนนะครับ ก็ช่วยเหลือชุมชนนะครับอะไรที่เราสามารถทำได้นะครับสมาคมไทยบาร์เบอร์ก็ยินดีที่จะมาร่วมมือกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็ขอถามความรู้สึกของจิตอาสาตัวจริงนะครับเนี่ยที่มาวันแรกก็ได้ถูกตัวด้วยนะครับเขาเป็นช่างตัดผมผู้หญิงด้วยนะแล้วก็ผู้ชายด้วย
ครับ
ความรู้สึกครับวันนี้
ก็ความรู้สึกก็ดีใจอย่างมากครับที่ได้มา ร่วม กับสมาคม บาร์เบอร์ภาคตะวันออกในการตัดผมในวันนี้นะครับเพราะว่าก็ได้มาตัดให้กับผู้ที่แบบว่าไม่สามารถเดินทางได้นะครับเราก็ไปบริการถึงที่ก็ดีใจมากครับแล้วก็พอเห็นรอยยิ้มที่ทุกคนแบบว่าได้ตัดผมสวยกันเราก็ดีใจครับ
ครับโอเคก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
กดด้วยครับ <laughs> คือเด้งขึ้นมา YouTube
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ต้องหมุนอีกรอบนึงเพราะว่า
มันมืด